เรื่องหลอนซ้ำซ้อน ว่ากันว่าเรื่องผีนั้นถ้าพูดให้คนที่ไม่เชื่อฟังก็มีแต่จะถูกมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระเพราะเรื่องแบบนี้ถ้าไม่เจอกับตัวเองก็ไม่มีทางเชื่อว่ามีอยู่จริง เช่นเดียวกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลยจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเขาได้ไปพบเจอกับเหตุการณ์ที่ชวนขนหัวลุกที่มันต้องเปลี่ยนความคิดเรื่องผีของเขาไปตลอดกาล ในค่ำคืนที่เงียบสงบคืนหนึ่งเขากลับจากเที่ยวกลางคืนเขาจึงขับรถช้าเพราะรู้ว่าตัวเองค่อนข้างเมาจนกระทั่งเขาขับผ่านมาถึงอุโมงค์แห่งหนึ่งเขาก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่กลางอุโมงค์ในลักษณะที่คนขับโดนมอเตอร์ไซค์ทับอยู่แน่นอนว่าเขาตกใจมากเขาจึงโทรเรียกรถพยาบาลก่อนที่จะปลดเข็มขัดนิรภัยแล้วลงไปช่วยคนคนนั้นแต่พอเขาลงจากรถมอเตอร์ไซค์ที่ล้มมันก็หายไปแล้วเขาจึงยืนงงอยู่ก่อนจะขยี้ตาตัวเองแล้วเดินมาดูกลางถนนพร้อมคิดว่านี่ตัวเองเมามากถึงขนาดตาฝาดขนาดนี้เลยเหรอแต่ในขณะที่เขางงอยู่นั้นก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งมาด้วยความเร็วมากเขาจึงรีบวิ่งกลับไปหลบข้างทางก่อนที่จะมองตามรถคันนั้นไป และก็พบว่ามอเตอร์ไซค์เสียหลักไปชนกับข้างอุโมงค์เหมือนกับว่า คนขับตั้งใจจะพุ่งชนอุโมงค์จนทำให้ร่างนั้นกระเด็นไปอีกทางส่วนรถก็ไปอีกทางและหมวกกันน็อกก็กลิ้งมาที่เท้าของเขาซึ่งเขาก็ยืนอึ้งกับภาพที่ได้เห็นก่อนที่จะรีบวิ่งไปดูว่า คนขับเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะตอนนี้เหมือนเขาพยายามจะลุกขึ้นแต่พอเขาวิ่งไปถึงเขาก็ต้องเบรกตัวเองจนล้มลงเพราะร่างที่พยายามลุกขึ้นนั้นมันคือร่างที่ไร้หัวแถมมันยังเอามือขึ้นมาคลำรอบคอเหมือนกับกำลังหาหัวตัวเองอยู่จากนั้นมันก็ลุกขึ้นแล้วหันตัวมาทางเขาซึ่งตอนนั้นเขาช็อกกับภาพที่เห็นเป็นอย่างมากเขาจึงถอยหลังหนีเรื่อยๆเพราะร่างนั้น เหมือนจะเดินมาหาเขาจนกระทั่งเขาถอยหนีไปชนกับหมวกกันน็อกเขาจึงเห็นว่าหัวของคนคนนั้นมันหลุดอยู่ในหัวกันน็อกมาแถมหัวที่อยู่ในหมวกมันก็ยิ้มให้เขาอย่างเยือกเย็นก่อนที่เขาจะแหกปากร้องดังลั่นแล้วรีบโยนหมวกไปให้ร่างนั้นก่อนที่จะเอามือปิดตาตลอดสักพักรถโรงพยาบาลที่เขาโทรก่อนหน้านี้วิ่งมาถึงเขาจึงรีบวิ่งไปหารถพยาบาลแล้วรีบชี้ไปทางข้างหน้าเขาเอาแต่พูดว่าผีหลอกผีหลอกซึ่งพอทุกคนมองตามไปก็ไม่เห็นว่ามีอะไรเลยซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เขาถูกตำหนิจากบุคลากรทางการแพทย์ที่มากับรถพยาบาลนั้นพร้อมทั้งตัวเขาเองยังถูกจับเป่าแอลกอฮอล์และโดนจับข้อหาเมาแล้วขับอีกด้วยและแถมเขา ยังต้องมาเจอเรื่องหลอนๆที่เขาคิดว่าเขาไม่ได้เมาจนตาฝาดแน่นอน และพอเชื่อว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาด หลังจากวันนั้นเขาจึงพยายามสืบหาเรื่องนั้นด้วยตนเอง จึงทำให้เขารู้ว่าอุโมงค์เซมบะเก่า หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ถนนจุนอิจิคุง ซึ่งสาเหตุที่เขาเรียกกันแบบนี้ เพราะในอดีตเมื่อปีโชวะที่ สี่สิบ ได้เกิดอุบัติเหตุน่าสลดกับเด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ที่ชื่อจุนอิจิ โดยที่รถมอเตอร์ไซค์ของจุนอิจิได้ไปชนเข้ากับรถบรรทุกที่ไม่สามารถหักเลี้ยวหลบได้อย่างจัง จนเขาต้องเสียชีวิตคาที่ และหลังจากการตายของจุนอิจิก็มีคนมากมาย เห็นดวงวิญญาณของเขาแทบทุกค่ำคืน ซึ่งพ่อแม่ของเขาก็ฝันประหลาดหลายรอบว่าจุนอิจิกลับมาตายซ้ำๆที่จุดเดิมของอุโมงค์เซมบะ จนกระทั่งสุดท้าย พ่อแม่ของเขาก็ตัดสินใจตั้งป้ายไว้ที่อุโมงค์เซมบะเก่าไว้ โดยเขียนว่าอย่าตายอีกเลยนะจุนอิจิ ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นดวงวิญญาณของเด็กหนุ่มผู้น่าสงสารนั้นอีกเลย ซึ่งคาดว่าจุนอิจิน่าจะไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่เขาเจอนั้น มันก็ทำให้เขางงว่าถ้าไม่ใช่วิญญาณของชายในตำนาน แล้วสิ่งที่เขาไปเจอคืออะไรกัน หรือว่าก่อนหน้านั้นมีคนมาตายที่นี่อีก แต่ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณของใคร ตัวเขาเองก็ไม่คิดจะขับรถผ่านไปที่นั่นในเวลากลางคืนอีกแล้ว